ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นเพนกวินเผือก ฝันเห็นเพนกวินเผือกแปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่วงกลม เปิดทำนายดวงให้คุณค่ะว่า ฝันเห็นเพนกวินเผือก แปลว่าอะไร ไพ่ดีสามไม่ดีสาม ฝันเห็นนกเพนกวินสีขาวล้วน เป็นนกเพนกวินเผือกเนี่ย ก็คุณจะมีบริวารที่ดีนะ คุณจะมีบริวารมีลูกน้องที่ดี ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็จะหายป่วย คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองฝันเห็นเพนกวินเผือก ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีคนอะนินทาว่าร้าย มีคนกลั่นแกล้ง มีคนนินทาว่าร้าย มีคนกลั่นแกล้ง อันเนี้ยไพ่ความเป็นศัตรู มีศัตรู มีคนคิดร้าย มีคนอิจฉาริษยา มีคนจ้องกลั่นแกล้งรังแกค่ะ เลขนำโชค หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ แต่คุณน่ะมีบริวาร มีคนให้การสนับสนุนดี มีคนช่วยเหลือ มีคนให้การสนับสนุน มีคนนิยมชมชอบเยอะ คล้ายๆกับพิมรี่พาย คนไม่ชอบก็มี แต่คนรักก็เยอะ คุณจะก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ อาจจะมีคนอิจฉาริษยา มีคนหมั่นไส้ มีคนหมั่นไส้ มีคนอิจฉาริษยา แต่คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนเก่งค่ะท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณานะคะ แอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ